สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ วันนี้พามาชมกับ KUBOTA L สองหกศูนย์ศูนย์ เครื่องยนต์สี่สูบฮะเพลาเดียวตัวแรงเลยคันนี้เป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันครับ คันนี้ก็จะเป็น KUBOTA ฮะ L สองหกศูนย์ศูนย์ เครื่องยนต์สี่สูบขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้เป็นเพลาเดียวนะ ตัวเปล่า เครื่องยนต์สี่สูบ รถเก่าบ้านแล้วเป็นไงพาไปชมเครื่องยนต์ ตัวรถจะเป็นสี่สูบ เปิดฝาโปร่ง คันนี้ผมให้แบตใหม่ไปเลยนะครับคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่ นะฮะ รถแห้งดีอยู่ครับ เครื่องเครื่องแห้งครับ ประมาณนี้ พาไล่ชม ยางหลังนี่ ยางดอกเยอะอยู่ฮะ ยางลายแชมป์บ้านผมเรียกลายแชมป์ ยางหลังนี่ดอกเป็นแผงเลย ยางหน้านี่ออกแนวยางสนามหน่อย ยางหลังนี่ยังใช้ได้อยู่ฮะ เดี๋ยวสูงฮะ ท้ายก็จะแห้งๆ ถ้า พี ที โอ พี ที โอ ก็เดี๋ยวถ้ามีรั่วซึมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ เพิ่ง modify เบรกกันเสร็จ จัดเปลี่ยนผ้าเบรกไปเรียบร้อยละเบรกอยู่ ฮะยางหลังเดี๋ยวดิเดี๋ยวก็ต้องต้องรีวิวเครื่องอีก ฮะ ดูความแห้งฮะ แห้งๆ L สองหกศูนย์ศูนย์ฮะ อ่ะลองเลย สตาร์ทให้ดูหน่อย สตาร์ทง่ายอันนี้ เผากันไหมเผาหัวก่อน สตาร์ทง่ายฮะสตาร์ทไม่ยาก เผาหัวสักแป๊บหนึ่ง อ่าเบิ้ลหน่อย เบิ้ลอีกเบิ้ลดูควันขาวหน่อย เครื่องดีฮะ มา เดินเบาปล่อยเดินเบาเลย พาชม เครื่องดีดีเลยเครื่อง สี่สูบนะฮะแห้งๆ ดูน้ำอะ เด้งนิดนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้งไง น้ำดีน้ำดีเอาดับไปงั้นเอาตันไหม น้ำดีฮะรถสตาร์ทง่าย อ่ะเดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปลองเลย ก่อนก่อนลองเดี๋ยวขอนี่ก่อน ล็อกล็อกฝาโป่งฮะ โอ้ยล็อกยากอยู่วะ สปริงมันแข็งเลย มือเดียวไม่ถนัดด้วย อ่ะ โอเค อ่ะลองหางหน่อย ยกขึ้นยกลงหน่อย ยกขึ้น วางลง ยก เครื่องนิ่มมากวาง อ่ะลอง พี โอ ให้หน่อย พี โอ มีกี่เกียร์ สี่เกียร์ พี โอ อ่ะอ่ะลองเลยหนึ่ง เร่ง หนึ่ง อ่ะสอง ไม่ตั้งเดินเบาใหม่ อ่ะ สอง สอง อ่ะสาม สี่ กิโลใช้ได้ฮะอ่ะโอเคพอ เดี๋ยวลองเลย ไปจัดการ อ่ะเดี๋ยวลองขี่ดูลองไปเลย เทสให้ดูฮะ ฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายฮะ วิ่งป๋อเลยคันนี้ ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับโนรถไถมือสองฮะรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเธอนะ อ่าคันนี้ KUBOTA L สองหกศูนย์ศูนย์เครื่องยนต์สี่สูบเพลาเดียวเก่าบ้านนะคันนี้ราคาเบาๆฮะเปิดแค่ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองพันบาทครับ เครื่องเครื่องดีฮะเครื่องดี อ่ะลองดูฮะ มาละ ลูกหมากรวมลูกหมากรวมแน่เลยอ่ะเนี่ย ลูกปืนหลวมอ่ะเบรกไปอีก เดี๋ยวเดินเบามันมันต้องมีสปริงเกาะมันไม่มีสปริงเกาะคันเร่งไงเราไม่มี เดี๋ยวใส่ให้ ไม่ได้หาใส่อ่ะดูลองดูเบรกฮะผม เบรกดี อ่านี่แหละโอเคครับผม ท่านใดสนใจรู้ตัวจริงในที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะ รถคันนี้สภาพพอได้นะสภาพพอได้แต่เครื่องดีมากเลยครับเครื่องดี อ่าเป็นยังไงมาดูรถกันนะฮะห้าหมื่นสองพันบาทครับ นูรถไถมือสองฮะศูนย์แปดสอง สองสามแปด แปดสี่สี่สามครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นฮะ โอเครถสตาร์ทง่ายฮะหม้อแบตเราให้ใหม่ไปเลย อ่าสำหรับผมนูรถไถมือสองวันนี้ขอลาไปก่อนครับฝากรถไปด้วยครับ L สองหกศูนย์ศูนย์ครับห้าหมื่นสองพันบาทครับห้าหมื่นสองพันบาท สำหรับผมนูรถไถมือสองขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ